Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Moonlight Blade นะครับผม สำหรับเกม Moonlight Blade นี้นะครับ เป็นเกมแนว MMORPG Open World สไตล์แบบจอมยุทธจีนเลยนะครับ แล้วก็มีระบบต่างๆที่น่าสนใจเยอะมากมายเลยทีเดียวนะ ในคลิปนี้นะฮะ ฉันก็เลยจะมาบอกทริคเด็ดๆ นั่นก็คือควรทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ ก่อนอื่นเลยขออธิบายเรื่องอาชีพก่อนเลยกันละกันเนาะ ในเกม Moonlight Blade นี้นะครับ มีอาชีพให้เราเลือกเล่นถึง หก อาชีพด้วยกัน แล้วก็แต่ละอาชีพนั้นนะครับ มีทั้งตัวละครผู้ชาย ตัวละครผู้หญิง แล้วก็ตัวละครโลลินะครับ เราก็สามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะ อาชีพแรกเป็นกระบี่เดี่ยวนะครับ จุดเด่นคือทำ damage ได้รุนแรงรวดเร็ว แล้วก็ combo ได้รัวมากๆเลยนะครับ อาชีพล่มสำหรับอาชีพนี้นะครับไม่มีตัวละครผู้ชายนะ มีแต่ตัวละครผู้หญิงนะครับ แล้วก็ตัวละครโลลินั่นเอง เป็นอาชีพที่เล่นง่ายมาก จุดเด่นของอาชีพนี้นะครับ มี skill หมู่ที่กว้าง ซี ซี เยอะ แถม heal ได้อีกต่างหากด้วยนะครับ อาชีพหอกธนู อาชีพนี้ก็เล่นง่ายครับ มี skill ที่ทำ ซี ซี เยอะ แล้วก็สามารถ combo ได้เรื่อยๆด้วยนะครับ แถมถึกมากด้วยนะสำหรับอาชีพหอกธนูเนี่ยนะครับ ใครที่ชอบเล่นสายแท้งแนะนำให้เลือกอาชีพหอกนะครับ อาชีพหมัดเมาทำ combo ได้ต่อเนื่องมากๆเลยนะครับ มีความถึกด้วยนะครับ แต่ว่าจะถึกไม่เท่ากับสายหอกธนูนะ มี skill ที่ทำ ซี ซี เยอะ แล้วก็มีน้องหมาด้วยนะครับ ที่จะช่วยเราต่อสู้ด้วยนั่นเอง อาชีพครุย อาชีพนี้ก็เล่นง่ายครับ มี skill ระยะไกล buff เพื่อนได้ด้วยนะครับ แถม skill cooldown ไว้อีกต่างหาก และอาชีพสุดท้ายครับจะเป็นอาชีพพัดมาพร้อมกับหุ่นเชิดนั่นเอง อาชีพนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากสักหน่อยนะ ต้องอาศัยฝึก combo เรื่อยๆนะครับ ถ้าเล่นได้คล่องแล้วแล้วก็อาชีพนี้ถือว่าโหดมากๆเลยทีเดียวนะ มี skill ที่ไกลที่สุดในเกมแล้วนะครับ แล้วก็มี skill debuff เยอะมากๆเลยนะครับ ในช่วง close beta นะครับ ถ้าเราเล่นไปถึงเลเวล สี่สิบ แล้วเนี่ย เราจะได้รับ costume ฟรีๆเลยนะครับ จะได้รับเมื่อตอนเปิดเกมนั่นเอง เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ สิ่งที่ควรทำในแต่ละวันนะครับ เริ่มเล่นภารกิจหลักไปให้ไกลที่สุดนะครับ จนถึงเวลตันของมันนะฮะ เพราะว่าภารกิจหลักนี้นะครับ เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เป็นจำนวนมาก จะทำให้เราเนี่ยเลเวลไวขึ้นด้วย แล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ และเมื่อเราเสร็จภารกิจหลักในแต่ละอันแล้วเนี่ย เรายังจะได้รับพวกของรางวัลต่างๆ ซึ่งของรางวัลที่เขาให้มานี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวกเหรียญเงิน แล้วก็ที่อัพตัวละครของเรานั่นเองนะครับ ก็แนะนำเป็นอันดับแรกเลยนะ ควรเล่นให้ตันเวลเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูสักหนึ่งภารกิจเป็นตัวอย่างนะครับ ง่ายๆฮะ เพียงแค่เรากดตรงที่ภารกิจหลักนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะเดินทางไปโดยอัตโนมัติเลยนะ กราฟิกเกมนี้นะครับ ขอบอกก่อนเลยว่า ภาพสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับไม่ใช่มีแต่ภารกิจหลักอย่างเดียวนะยังมีภารกิจแนะนำต่างๆนะครับให้เราเล่นได้อีกด้วยซึ่งภารกิจแนะนำเนี่ยบางอันน่ะเราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะยังไม่พอแค่นั้นครับภารกิจผจญภัยตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำได้ด้วยนะครับสมมติเราทำภารกิจหลักจนเวลตันแล้วใช่ไหมครับไม่สามารถทำต่อได้แล้วเราจะทำอะไรต่อดีล่ะตรงนี้เลยครับรายวัน แล้วก็นี่ครับภารกิจรายวันครับพยายามทำให้หมดทุกอันเลยนะครับในแต่ละวันซึ่งถ้าเกิดสำเร็จภารกิจรายวันทั้งหมดแล้วนะครับมันก็จะปรากฏหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะแนะนำมาเนาะว่าให้เราไปลงอาชีพ dungeon ประลองท้าทายอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะกิจกรรมจำกัดเวลาครับตรงนี้ก็สำคัญฮะสังเกตดูให้ดีนะครับในแต่ละภารกิจเนี่ยมันจะเปิดตามเวลานะครับอย่างเช่นขุมทรัพย์บุปผาเนี่ยเปิดบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มนะครับงานเลี้ยงกิวหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะครับตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะในแต่ละวันมันก็จะมี quest แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับมีให้เราทำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะต่อมาครับภารกิจรายสัปดาห์ตรงนี้ขอแนะนำว่าอะไรที่เราทำได้ควรจะทำนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ของด้านบนตรงนี้ด้วยนะเมื่อคะแนนเราถึงนั่นเองนะครับแล้วก็ขอแนะนำท้าทายครับเรือนเทปอตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการไต่หอนั่นเองนะของรางวัลตรงนี้ก็ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะแนะนำว่าไต่จนกว่าเราจะไม่ไหวนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ กล่องทองเศษตั๋วกาชาอะไรพวกนี้นะครับที่อัพเลเวลแนะนำควรลงเลยนะฮะแล้วก็ฝึกกระบวนท่าครับตรงนี้ก็สำคัญนะฮะแต่ทำหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจหมดแล้วนะครับเราถึงค่อยมาฝึกกระบวนท่าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เขาก็จะให้เราฝึก combo นั่นเองนะครับเนี่ยครับ มี combo เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะถามว่าฝึกไปทำไมล่ะตรงนี้เอาไว้เพื่อ พี วี พี ไงฮะเราจะได้ combo เป็นไงครับแล้วตัวละครเราเนี่ยก็จะได้โหดด้วย เนี่ยครับหลากหลายมากๆครับ ฝึกกับหุ่นไม้ก็ได้หรือฝึกฝนการต่อสู้เลยก็ได้นะแล้วก็ dungeon ครับตรงนี้ก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันแนะนำว่าควรทำภารกิจหลักให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาลง dungeon ตรงนี้ก็ได้นะถ้าเราเลเวลยังน้อยๆอยู่นะครับเขาก็จะให้เราเข้า dungeon เขาเสียนมังกรนั่นเองซึ่งถ้าเราผ่านด่านไปได้นะครับเราก็จะได้รับอุปกรณ์ฟ้าด้วยสำคัญมากๆเลยนะครับตรงนี้สามารถตั้งทีมเพื่อเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะนะครับเราก็สร้างทีมแล้วก็เลือกครับ dungeon เขาเสียนมังกร เนี่ยครับแล้วเราก็สามารถที่จะชวนเพื่อนมาได้เลยนะสามารถลงได้ห้าคนนะครับเมื่อเราเวลสูงขึ้นนะครับก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อครับ dungeon โรงเตี๊ยมทางง้อตรงนี้เราก็จะได้รับเป็นพวกอุปกรณ์ม่วงแล้วนะครับมันก็จะสูงกว่าอุปกรณ์ในระดับฟ้าเนาะตัวละครของเราก็จะได้เก่งขึ้นด้วยนะครับเมื่อเราได้รับอุปกรณ์เป็นของรางวัลแล้วใช่ไหมครับเรายังจะได้รับเหรียญเทวะตรงนี้ด้วยนะเราก็เอาเหรียญเทวะตรงนี้เนี่ยนะครับก็ไปซื้อของในร้านค้าเหรียญเทวะตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยครับมันก็จะเป็นพวกสิ่งของเอาไว้สำหรับพัฒนาตัวละครของเรานั่นเองอะเนาะก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะครับครับศิลายุทธมีซื้อลงซื้อรูนอะไรด้วยนะแล้วก็กิลครับตรงนี้ก็สำคัญฮะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมกิลด้วยตรงนี้นะครับทุกวันเวลาเที่ยงถึงเที่ยงคืนนะครับซึ่งสิ่งของที่เราจะได้นั้นนะครับมันก็จะมีเป็นพวกเป็นหน่วยเงินของกิลนะครับเอาไว้สำหรับอัปเกรด skill กิลนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เข้ากิลนะครับมันจะอัพ skill ไม่ได้นะเนี่ยครับคะแนนชื่อเสียงแล้วก็มี rune ด้วยแนะนำเข้ากิลตั้งแต่วันแรกเลยนะครับไม่ใช่แค่มีภารกิจกิลอย่างเดียวนะครับอื่นๆก็สำคัญหมดเลยนะครับภายในกิลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงกิลนะครับตรงนี้มีทุกวันนะฮะทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเราก็จะได้รับรางวัลตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นหน่วยเงินสำหรับเอาไปซื้อในร้านค้ากิลได้ด้วยนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีของให้เราซื้อมากมายเลยทีเดียวนะศิลาชำระเหรียญอุทิศกิวนะครับมีตั๋วกาชาด้วยกุญแจหีบรูนนะครับยาวีรชนในระดับทองเลยนะก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับขออธิบายเรื่องการอัปเกรดตัวละครหน่อยนะครับของม่วงของฟ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับได้มาจากการลง dungeon นั่นเองที่ฉันบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยแหละครับเราจะได้รับเป็นอุปกรณ์พวกนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้สามารถที่จะตีบวกได้ใส่ orb ได้ใส่ rune ได้ด้วยนะครับมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองแนะนำว่าถ้าเกิดได้สีฟ้ามานะครับตีบวกไปได้เลยนะฮะแล้วเมื่อเราได้เป็นอุปกรณ์ม่วงมาแทนที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราตีบวกมันจะยังคงอยู่นะครับเราก็สามารถตีบวกต่อไปได้เลยนะหลังจากที่เราอัพเลเวลจนสุดแล้วใช่ไหมครับ option ครับเราสามารถที่จะใส่ option ตรงนี้ได้ด้วยโดยใช้ศิลาชำระเนี่ยแหละครับในการสุ่ม option เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูกันละกันนะ แนะนำว่าควรเป็น orb ที่มีระดับทองนะครับมันจะบวก ซี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับประมาณนี้ นะครับบวก ซี พี ค่อนข้างที่จะเยอะฮะตรงนี้ก็จะต้องปลดล็อกก่อนเนาะเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับถึงจะใส่ได้ยังไม่พอแค่นั้นฮะอุปกรณ์พวกนี้ยังสามารถที่จะใส่ rune ได้ด้วยนะถึงสี่ช่องด้วยกันเลยนะครับก็จะปลดล็อกตามเลเวลนั่นเองสูงสุดอยู่ที่เลเวลหกสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ rune แต่ละอันเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ ครับ แต่ว่าเราจะต้องใช้ออฟที่เหมือนกันนะครับในการอัปเกรดอย่างเช่นถ้าเกิดเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองเนี่ยมันจะใช้ออฟเหมือนกันนะประมาณสองชิ้นถึงจะอัพเลเวลได้เลเวลสองไปเลเวลสามก็ใช้สามชิ้นครับประมาณนี้นะด้านล่างตรงนี้ครับเขาก็จะมี rune ที่แนะนำให้ใส่ด้วยนะ นะครับฝัง rune ตามที่แนะนำก็ได้นะครับวิทยายุทธครับตรงนี้จะเป็นการอัปเกรด skill นั่นเองซึ่ง skill ในแต่ละคลาสเนี่ยมันจะมีอยู่สองชุดด้วยกันเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับสามารถอัปเกรดชุดใดชุดหนึ่งก็ได้นะไม่จำเป็นต้องอัปเกรดสองชุดนะครับเมื่อเราอัปเกรดชุดที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับไอชุดที่สองเนี่ยมันก็จะตามเลเวลของชุดที่หนึ่งเลยนะฉะนั้นอัปเกรดแค่ชุดเดียวพอครับแล้วก็ set skill พรสวรรค์ตรงนี้ครับ นี่ฮะมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลนั่นเองนะครับยิ่งเลเวลเราไวเท่าไหร่ตัวของเราก็จะเก่งขึ้นมากเท่านั้นนะครับแล้วก็พลังภายในตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นการปลดล็อก skill ใหม่ๆนั่นเองเราก็จะต้องใช้คัมภีร์ตรงนี้เลยแหละครับเราก็จะมี skill ใหม่เกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยครับยังมีเยอะเลยนะเนี่ยฮะ เยอะมากแล้วก็คัมภีร์รองครับคัมภีร์รองตรงเนี้ยมันจะเป็น passive skill ครับก็คือ skill ติดตัวนั่นเองเราก็สามารถที่จะอัพได้ด้วยนะครับนะครับ มี skill ค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยทีเดียวนะที่ประจรครับตรงนี้เขาก็จะให้ฝัง rune เพื่อที่จะเพิ่ม status ต่างๆนะครับเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะแต่ว่าเลเวลตอนนี้ผมยังไม่ถึงห้าสิบนะครับมันเลยอัปเกรดไม่ได้แล้วก็กิลตรงนี้ครับถ้าเกิดเราไม่เข้ากิลเนี่ยเราจะไม่สามารถอัปเกรด skill guild ได้เลยนะ ซี พี ตรงนี้เราก็ขึ้นด้วยนะแล้วก็คู่หูครับคู่หูตรงนี้ได้มาจากกาชานั่นเองเนาะเราก็สามารถที่จะเข้าไปอัปเกรดตัวละครนั้นๆได้นะครับส่วนเศษเกลือหรือถ้าเราสุ่มตัวมาได้ซ้ำนะครับสามารถที่จะเอามาอัปเกรดตรงนี้ได้ด้วยนะครับสายสัมพันธ์ถ้าเกิดเรามีตัวละครตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะได้ buff หลังจากการปลดล็อกนั่นเองนะครับเพิ่มสี่ status หลักนะครับบวกสามสิบสองบวกเลือดบวก เอ ที เค ต่างๆกันไปนะครับสามารถลงตัวละครได้สี่ตัวซึ่งตัวละครทั้งสี่ตัวนี้นะครับมันจะช่วยเราต่อสู้ในเรือนเทปอกับโลกปีศาจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือการต่อสู้ตรงนี้ฮะถ้าเกิดเราเลเวลห้าสิบถึงหกสิบนะครับสามารถที่จะใส่ตัวละครตรงเนี้ยลงไปได้ด้วยนะในแต่ละช่องนั่นเองนะครับตรงเนี้ยสามารถดันพลังได้เยอะเลยทีเดียวนะแล้วก็ตรงนี้ครับเส้นทางยุทธภพเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำด้วยนะครับภารกิจนี้มีเวลาให้เราทำเนี่ยสิบสี่วันเราก็จะได้รับตัวละครทองไปเลยฟรีๆนะครับหนึ่งตัวแล้วก็รูนทองด้วยตัวกาชา item costume ต่างๆนะครับแนะนำว่าเราเล่นภารกิจหลักเสร็จหมดแล้วเนี่ยรวมไปถึงลง dungeon ต่างๆเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเวลาที่เหลืออย่าลืมมาลงเส้นทางยุทธภพกันด้วยนะครับและนี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับว่าควรทำอะไรในแต่ละวันนะฮะก็อย่าลืมทำสิ่งที่ฉันแนะนำไปก็แล้วกันนะครับรับรองว่านายจะได้รับของรางวัลเนี่ยเยอะมากๆพลังนายก็จะขึ้นไวด้วยอุปกรณ์ที่สวมใส่เราก็จะแน่นขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ